ฟีฟ่า ห้าห้าห้า เว็บฟุตบอลที่ดีที่สุด มั่นคง ฝากเร็ว ถอนง่าย แอดไลน์มาเลยค่ะ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับผม ตอนนี้ทุกท่านครับอยู่กันที่สนามซานซีโร่นะครับ ผมเป้ยนาเวงนะครับจะพาทุกท่านมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับพบกับทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับผม ซึ่งการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมานะครับผมใช้เกม PES สองพันยี่สิบ นะครับตั้งค่าให้ เอ ไอ แข่งกันเอง โดยมีผมเป้ยนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับ และนี่คือรายชื่อผู้เล่นของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะฮะ รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ และนี่ก็คือรายชื่อครับผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนครับที่ยังไม่กดติดตามช่อง NAWENG ROVER ก็ขอฝากกดติดตามช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับผมถึงบอลแข่งจริงช่วงนี้ไม่มีบอลให้ดูครับแต่ช่อง NAWENG ROVER มีบอลให้ดูเหมือนเดิมนะครับผมเอาละครับ ฟุตบอลครับแมนยูดอร์ทมุนด์เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผม คลิปนี้ครับ ไม่เกิดขึ้นได้ครับถ้าไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมก็ขอขอบคุณครับเว็บ FIFA ห้าห้าห้านะครับเว็บกีฬาที่ดีสุดในตอนนี้นะครับมีทั้งบอลทุกอย่างครับมีครบจบที่เว็บเดียวนะครับผมพร้อมกับโปรโมชั่นมากมายรอท่านอยู่นะครับสนใจก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับที่ FIFA ห้าห้าห้านะครับผม เอาครับตัดภาพมาที่เกมครับดอร์ทมุนด์ทำเกมขึ้นมาก่อนซานโชครับไหลมาที่ฮาคิมี่เอาครับ แมนยูครับวันนี้ครับมาในชุดเสื้อสีแดงครับกางเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวาส่วนทางดอร์ทมุนด์ครับมาในชุดตัวเก่งครับบุกจากขวาไปซ้ายฮะ ผมจัดให้สองทีมนี้ครับแข่งที่สนามกลางครับที่สนามซานซิโร่ในประเทศอิตาลีนะฮะ ช่วงนี้ผมจะเน้นสนามของอิตาลีมากหน่อยนะครับเพราะว่าต้องการเป็นกำลังใจให้กับ ชาวอิตาลีครับให้ผ่านพ้น โรคระบาดโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันพร้อมกับประเทศไทยนะครับผมหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในเร็วนี้นะฮะ เพราะว่ามีหลายคนครับได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ครับทั่วโลกครับ งั้นเราต้องสู้กันไปนะครับผมโควิด สิบเก้า นะฮะ เพื่อนก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับผม เอาครับแมนยูทำเกมขึ้นมาฮะ แม็กโทมิเน่ ที่วิลเลียม วิลเลียมคืนแม็กโทมิเน่ เอาครับแรดฟอร์ดเล่นกับอีกาโลโอ้โหตรงนี้แม่ อีกาโลเกือบพลิกบอลได้นะครับ แม็กโทมิเน่ครับโยนลูกนี้มาเอาครับบูโน่เฟอร์นันด์เก็บบอลได้ครับ มาที่วิลเลียม วิลเลียมตัดเข้าในโดนวิสโซสกัดครับแต่ยังเป็นบอลของแมนยู โอ้โหลูกนี้ไหลมาครับเป็นทางโรมันเบอร์กี้ครับออกมาคว้าบอลไว้ได้ก่อนครับแล้วก็วางยาวมา บอลอยู่ที่มาโกลอย ลอยมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ จ่ายทางขวาที่ฮาคิมี่ ฮาคิมี่ครับจะคอสลูกนี้มาติดทางด้านมาคัสแรดฟอร์ดนะฮะ ลูกทุ่มของดอร์ทมุนด์นะครับ ฮาคิมี่นะตัดเข้าในแล้ว มาโกลอยครับเบิร์นมาที่วิสโซ บอลอยู่ทางด้านซ้ายนะฮะ จูเลียนแบนฮะ จูเลียนแบน มาที่วิสโซ วิสโซ ซานโชไปมาที่ฮาคิมี่ ฮาคิมี่ครับแทงที่ซานโชยกลูกนี้ครับโมงเน้นๆแม่แต่บอลมันหลุดออกนอกกรอบนะฮะ โอ้ลูกโมงครับนี่ภาพช้านะฮะ ฮะซานโชครับบรรจงเปิดลูกนี้มาโอ้โหโมงเน้นๆครับ แต่บอลไม่ตรงกรอบแมนยูรอดตัวไปครับจังหวะนี้ เดกีอาครับเตะสาดยาวขึ้นมา ผ่านมา ยี่สิบ นาทีแรกนี้เป็นทางฝั่งของดอร์ทมุนด์นะที่ทำเกมได้ดีกว่าครับตอนนี้ครับ แมนยูยังตั้งเกมไม่ได้นะครับ ลินเดเลิฟครับ ตามมาเล่นบอลแล้วก็สกัดบอลออกข้างไว้ก่อนนะ ซานโช ฮาคิมี่ฮะ วันนี้ครับดอร์ทมุนด์นี่เน้นขึ้นเกมทางด้านขวานะครับ อาซาลงต่ำมาไหลมาตรงนี้ครับติดเล่นแมนยู เตะสาดยาวขึ้นหน้านะครับเป็นลูกทุ่มของดอร์ทมุนด์นะครับตอนนี้ โอ้รูปเกมครึ่งแรกจะผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ แมนยูยังต่อเกมไม่ได้เลยครับตอนนี้ ฮาคิมี่ครับโอ้โหวันนี้เติมเกมลุกจนมันเลยครับ ลินเดเลิฟครับมงเคลียร์ไว้ได้ โอ้ยังเป็นบอลของดอร์ทมุนด์ตอนนี้ครับซานโช ฮาคิมี่ถึงเส้นหลังเปิดลูกนี้ฮาแลนด์โมงโอ้ยบอลไม่ตรงกรอบแม่ โอ้ฮาแลนด์นี่น่าแก่เหลือเกินนะครับ <laughs> ในเกม นี่ครับเบิร์นคืนมาฮาคิมี่ครับ มองเข้าในคอสเข้ามาโอ้โห ดีเกอา วางยาวโอ้ข้างหน้าอิกาโลยังเก็บบอลไม่ได้เลยเอาครับบูโน่ แต่เสียบอลให้กับทางวิสเซอร์ครับวางยาวมาที่อาซา อาซาดวลกับมิซาก้า มิซาก้าครับตามเข้ากดดันอยู่อาซาตัดเข้าในให้มาที่จูเรนแบนจูเรนแบน ไหลโอกาสมามาก็ร้อยปั่นลูกนี้แม่เนเกอาครับยังเซฟไว้ได้ บอลที่วิลเลียมฮะ แม็กควายแม็กควายวางยาวมาครับอิกาโลโมงชงมาที่บูโน่เฟอร์นันด์แม่แต่ลูกมันเลยเพื่อนนะดอร์ทมุนด์ครับมาอีกครั้งหนึ่ง อาซาเปิดมาแม่วิลเลียมครับมงไว้ได้ก่อน เอาครับเพื่อนๆครับ สนนึกถึงฟุตบอลครับอย่าลืมนึกถึงฟีฟ่าห้าห้าห้านะครับผม เว็บนี้โปรโมชั่นดีๆเยอะๆรอเพื่อนอยู่นะครับ สนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับหรือว่าจะ add ไลน์ไปที่ แอท ฟีฟ่าเพย์ นะครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามา add อยู่หน้าด้วยนะครับผม เอาครับเอาวิลเลียมแม่จับบอลไม่อยู่ครับบอลเลยที่ฝั่งดอร์ทมุนด์ฮาคิมิฮะ มาที่วิสโซ วิสโซครับไปมาจูเลนแบน จูเลนแบนครับใช้ตัวบังครับเอาตัวรอดมาได้ครับให้มาที่วิสโซ วิสโซที่จูเลนแบน วิสโซ ถ่ายทางด้านกว้างครับที่ทางด้านซ้ายฮะ โอ้ดอร์ทมุนด์นี้ครองบอลเหนียวเหลือเกินครับเอาครับอาซาเอ้ยไม่ใช่อาซาเป็นฮาแลนด์นะแม่ พลิกได้กดด้วยซ้ายครับแต่บอลยังตรงตัวเดเกีย เดเกียครับเตะสาดยาวขึ้นหน้ามาเลยนะครับ จูเลนแบนฮะ โอ้โหวันนี้แมนยูยังเก็บบอลไม่ได้เลยครับพี่น้องโอ้โห ผมว่านี่ ครึ่งหลังนี่โซชาน่าจะถอดทางอิกาโลออกครับว่าเก็บบอลไม่ได้เลยครับเกมวันนี้ อาคันยี่ฮะ โยนยาวมาที่อาซา ปีสากามงไว้ได้ครับ เอาแล้วครับครึ่งแรกครับผู้ตัดสินทดเวลานะฮะศูนย์นาทีครับโอ้โห เหมือนไม่ทดเลยนะครับผม เอาละผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับดอร์ทมุนด์ครับเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันครับ แม็กโทมิเน่ครับ โดนถอดออกครับแล้วก็ส่งมาติดลงมาครับส่วนทางอีกาโลครับ ก็โดนถอดออกเช่นกันครับแล้วก็ส่งทางด้านมาซียาวออกเข้ามานะครับ แดเนียลเจมก็โดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทาง เมสซี่ลินการ์ดลงมานะครับ เอาครับ พิเทคครับให้มาที่วิโซ มาก็ร้อยโอ้เริ่มขึ้นหลังมานี่ เหมือนเทปม้วนเดิมเลยครับแม่ยังเป็นดอร์ทมุนด์ครับทำเกมขึ้นมาฮาแลนด์โอ้โหลูกนี้จิ้มครับแม่ ตรงตัว เด เค อาร์ นะครับ ตอนนี้ครับยังครับยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะตอนนี้ครับมาติดครับมงมาที่แรดฟอร์ดแม่แต่ว่ามันลึกไปหน่อยนะครับ มาก็ร้อยแทงมานี่อ้าวหลุดครับซานโชยกมาโอ้โหยังดีครับแม่ วินเลียมครับวางลูกนี้ไม่หลุดนะครับ ฮาคิมิ ซานโชคืนนี้ฮาคิมิฮะ ซานโชเล็งฮาคิมิเบิ้ลจังหวะนี้ยังไม่หลุดเอาครับแรดฟอร์ดครับตามมาเล่นเกมรับนะฮะ โอ้โหมาซิยาวเก็บบอลไม่ได้ครับวันนี้ จูเลียนแบนนะ วิโซ ซานโชครับไหลมาที่ฮาคิมิ ตอนนี้ครับดอร์ทมุนด์นี่พยายามขึ้นเกมด้านขวาครับแล้วก็บอมเข้าบริเวณกรอบเขตโทษนะฮะ จูเลียนแบนครับ ไหลทางซ้ายที่พิเชค อาซา อาซาไม่ยิงครับมาที่ซานโชเบิร์ดจังหวะเดียวที่มากดร้อยแม่ โอ้โหตอนนี้ดอร์ทมุนด์ยังขึงตรงนี้ครับ แม่ยังได้โอ้โหแมนยูตรงนี้ไล่บอลอย่างเดียวเลยครับวันนี้ เอาครับแมนยูตัดบอลได้ pogba ให้มาที่เมสซี่ลินการ์ด เมสซี่มาที่บิสกาครับ โอ้โตกลับเร็วไม่ได้ครับแมนยูวันนี้ ลินเดเลิฟครับยาวขึ้นมายังเป็นบอลของดอร์ทมุนด์นะครับ ฮุมเมลครับวันนี้ครับเก็บลูกกลางอากาศได้หมดทุกลูกครับวันนี้ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับ ส่วนเกมรับแมนยูถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเช่นกันฮะยังไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็น ซานโชครับ โดนลุมสอง โดนลุมกินโต๊ะครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้เอาครับแมนยูจะทำเกมขึ้นมา ลินการ์ดมาที่มาซิยาวเบิร์นมากับบูโน่มาซิยาวมาทางซ้ายแรดฟอร์ด เอาวิลเลียม วิลเลียมยึกยักอยู่ ยังไงครับยกลูกนี้มาแม่ เพื่อนขอบอลนะครับแต่ไม่ให้นะครับเลือกที่จะเปิดขึ้นหน้านะครับผม ฟีฟ่าห้าห้าห้านะครับ ชื่อนี้ครับรับประกันความมั่นคงแน่นอนนะครับมีครบจบที่เว็บเดียวนะครับผม เพื่อสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมที่ฟีฟ่าห้าห้าห้า ฮาคิมิ โอ้โหยังมาได้ฮาคิมิครับถึงเส้นหลังแล้วยังไม่เปิดโนเนียกันอยู่ ต้องเอาสองโอ้โหแรดฟอร์ดแน่ น่าจะหัวร้อนครับต้องเตะออกข้างไปเลยครับโอ้ โอ้โหดอร์ทมุนด์ครองบอล เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแมนยูครองบอล ยี่สิบแปด อยู่ลูกนี้มาครับแมนยูสกัดไว้ได้ แม่ถ้าเป็นแฟนแมนยูดูนี่น่าจะคงอึดอัดน่าดูนะครับ ฮาคิมิ เปิดขึ้นมาฮาแลนด์โหม่งโอ้โหลูกนี้บอลมันเบาไปหน่อยครับ ลูกตั้งเตะจากหน้าประตูครับของทางฝั่งแมนยูครับเดอาเตะสาดยาวขึ้นมา ลูกนี้โอ้โห เหมือนเดิมครับ <laughs> ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วครับ ดอร์ทมุนด์ครับค่อยๆต่อเกมขึ้นมาครับโอ้โหวันนี้ยังไม่มีสกอร์นะฮะ แต่ครับรับชมถูกใจชอบใจก็กดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะครับผมฝากกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากแฟนเพจด้วยนะครับ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม จูเลียนแบนนะมาที่ซานโช ออกมาที่ฮาคิมิ เดือนเมษาเดือนเออเดือนเออใช่เดือนเมษาพฤษภานะครับผมจะมีทำโปรเจกต์นะครับ จัดฟุตบอลเอ่อ เรียกว่าอะไรฟุตบอลเลยฟุตบอลรายการ โควิดครับนะครับผม จะเอายอดทีมจาก ประเทศต่างๆครับมาจัดแบ่งกรุ๊ปกันแล้วก็แข่ง เจอกันนะครับแล้วก็หาคนเป็นแชมป์นะครับในเกม PES สองพันยี่สิบ นะครับผม แต่ก็รอรับชมกันได้ครับเดี๋ยวผมขอทำโปรแกรมก่อนนะครับผม มากดร้อยฮะ เอาครับฮาแลนด์กดติดซ้ายโอ้โหเดกอายังไม่พลาดนะครับวันนี้ ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับ เอาครับบิซากาครับเติมเกมขึ้นมาครับให้มาที่เจสซี่ลินการ์ดโอ้โหลูกนี้ให้บอลไม่ดูเพื่อนเลยนะ ฮาคิมิฮะ มาที่ซานโช เอาครับฮาแลนด์มาโกร้อย จะคืนลูกนี้อู้หูฮาแลนด์นะแม่ เนเกอาร์เตะยาวขึ้นมา แมนยูเก็บบอลได้ครับมาติดโอ้โหมาติดนี่ลงมานี่เงียบไปเลยนะ บูโน่ครับเฟอร์นันที่กินโอ้โหลินการ์ดอีกแล้วครับแม่ บิดอัลบิสก้าโอ้โหเกือบทันครับ เอาละครับผู้ตัดสินครับปอนนวิดหมดเวลาการแข่งขันนะครับการจำลองแมตช์แมนยูกับดอร์ทมุนด์ครับจบลงแล้วครับ เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับผมวันนี้ผมเปิ้ลนาเวงขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ
ฟีฟ่า ห้าห้าห้า เว็บฟุตบอลที่ดีที่สุด มั่นคง ฝากเร็ว ถอนง่าย แอดไลน์มาเลยค่ะ